สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับผมวันนี้บ่าวนิพลพา เอฟ ซี มาที่ตลาดนัดคลองถมทุกวันอาทิตย์นะครับผมที่บ้านทางพาดนะครับ เดี๋ยวบ่าวนิพลจะพาไปชมบรรยากาศในตลาดกันนะครับผมตลาดนี้บ่าวนิพลก็เพิ่งมาครั้งแรกนะ อื้อหือ ไป
พ่อจีใจ
โอ้โหวันนี้ก็เยอะเหมือนกันนะคน
เลข
ปลาทูปลาทูไหมเอาไก่
ทำไมถึงต้องกินนะ
ไม่เอา
อยากกินเคบี้เป็นนะ
ไข่เต่า มันอยู่ตรงไหน
กินเคบี้เป็น
โอ้นี่มีอันนี้ด้วย
อยากได้อยากได้กล่องจุ่มอยากได้กล่องจุ่ม
เงาะ อ๋อคนหลายของกินก็หลายพี่อันนี้อาหารเจ
ได้กล่องจุ่มมาแล้ว
ไม่ใช่เจนี่อะไรเนี่ยอันนี้โรตี
เอา
เอาก็ซื้อสักยี่สิบบาทก็ได้
แล้วหนูจะไปกินเพราะนะหนูจะไป
เออเอาเหรอซื้อละสิบบาทเหรอ ถือดีๆไหนชิ้นละเท่าไหร่สิบบาท
เอาอันนี้
หยิบเลยเออก็เลือกเอาสิน่องมากับสาวเจนเหมือนเดิมสี่น่องไปเลยน่องละสิบบาทอ๋ออันนี้อะไรไก่เกาหลี
อันนี้ไก่
อันนี้ไก่อะไร
เค เอฟ ซี
ใช่นี่อ๋อไก่เขย่าเอาไม่ไม่เขย่าแบบนี้เหรอใส่ไหมผงปาปริก้าเอาไม่ชอบเหรอหลบหลบให้น้องตักด้วยอู้น่ากินมาก
สี่สิบบาทครับ เอาอะไรหยิบกล่องเลือกเอาเลยนะครับ
ทอดหลังร้านเลยมาหลบหลบหลบให้ลูกค้าเข้าด้วยโอ้โหลูกค้าเต็มร้านเลย
กล่องไก่เลยครับ
สายหวานถือไว้ไหนว่าจะไปซื้อน้ำอยู่
พ่ออย่าลืมไปซื้อเคบี้ฝุ่นด้วยกันนะ
อันนี้หอมอะไรอันนี้หอมอะไรครับเนี่ยอ๋อหอมปลูกโลละกี่บาทครับเนี่ย หอมปลูก หอมแบ่งนั่นสิบ่แม่นบ่ครับ ที่เพิ่นเอาไปปลูกอะนะ
จ้าหอมแดงครับลูก
อืม
หนึ่งสองสามสี่
เอาให้จักสองโลนะยาย
จ้า
พวพวงใดก็ได้ติ
ตัวนั้นไม่ปลูกก็ได้
ฮะ
เพราะว่าตัวนี้ไม่ปลูกก็ได้
บ่ อ๋อ ต้องเอาอันเก่าๆสิครับไปปลูกอะ
จ้าตัวใดก็ได้เนี่ย
อ๋อ เอาสองโลครับ บะ พอดีเลยว่ะ ซื้อหอมไปปลูกก่อนครับ เอาไปปลูกไว้เพาะพันธุ์
แปดสองสี่หก
ไหม
ถือครับ ก็ถือ มื้อนี้ขายดีบ่ยาย
มื้อนี้ขายดีเด้อเด้อ
<laughs>
คักดีนะ
เออ มีกระตุ้นเศรษฐกิจแท้ๆเลยเนี่ยคึกคัก
แหมแม่นถ้าแม่นให้เงินสดน่ะกระตุ้นเศรษฐกิจ
อา ครับผม นี่
สองร้อยสามสี่ห้าถ้าเกิดว่าอันเอาไปให้ตะพวกกันไปเอาของเข้ามานั่นบ่คือคักดอกตลาดเขาน่ะ
ความในใจของแม่ค้า <laughs> แม่นครับ แม่นอยู่ต้องตลาดบ้านๆแบบนี้เนาะ เดี๋ยวอย่าเพิ่ง มาเบิ่งหมูก่อน
โอ้ได้เด้อค่ะ
อื้อฮือ
สวัสดีครับ
โลจักบาทครับหมู
ร้อยสี่สิบบาทจ้า
อืม
อ่อนเลยอ่อนเลย
หนังสามชั้น
สุดท้ายแล้วนะครับ
จ้าได้แล้วค่ะ
เจ๊ไม่มาวันนี้
วันอาทิตย์
ไม่ เอาเลย
เข้ามาแต่วันพฤหัส
เอาวันอาทิตย์ก็ไม่มาเหรอ
ใหม่ๆเลยบ่ครับเนี่ยหมูเนี่ย
จ้าอันนี้ของเท่จ้า
ก้อยได้เลย
อ๋อ อันใดฮะ
ก้อยสดๆได้เลย
อันนี้ก้อนละโลบ่ครับเนี่ย
น่าจะไม่ถึง
เหรอ
สูสีประมาณแปดขีดป่ะ
เก้าขีดเอาโลนึงเนี่ยอันนี้สวยเนี่ย
เหรอ เออครับผม เรียกให้เลยพ่อค้า
จ้า
บ้าพ่อค้าเก่งไหม
อันนี้สดเทรับประกันได้เลย
นี่ ดี ของแท้
เอ
เอ้ยเอายิ้มยิ้มหน่อย เอ้
หมูพระบิดา
ย นี่หมู หมู ปกปกติพ่อค้าขายอยู่ไหนครับ
อยู่กระสังจ้ะ
บ่
วันพฤหัสอยู่ข้างหลัง
อ๋อ อ๋อ
ตรงมุมเลยอ่ะ
นี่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 ไปไปอุดหนุนพ่อค้าได้ ปกติขายอยู่ก็
ของเท่ของเท่
วันจันทร์ขายที่ไหนวันจันทร์พ่อค้า
วันจันทร์ไทยประกันจ้ะ
อ๋อ
ในเมืองในเมือง
ในเมืองบุรีรัมย์นะ
ครับ
อ๋อ
เป็นคนกระสัง
เหรอครับ อู้มาขายไก่เนาะนี่
อือเขมร
เฮ้ยยี่ นี่ เอาเว้าโชว์
เขมรเขมร
เออ ฝากฝากไปดูในเพจบ่าวนิพนธ์มากินมาเที่ยวได้นะครับพ่อค้า
อ๋อจริงเหรอ
ใช่
โอเค
อ่าฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ได้เลย
จัดไป
นี่ <laughs> ขอบคุณมากครับ
ครับ
ไปเลย
อืมจะหมดแล้ว
อะไร หมดตัว อือ หนักคุณก็รีบถือดิครับ
อยากกินแคบญี่ปุ่น
อืม
พ่ออยากกินแคบญี่ปุ่น
โอ้อร่อยไหมอู้
อยากกินแคบญี่ปุ่น
มากับเด็กๆนี่เสียตังค์เยอะว่ะ
อยากกินแคบญี่ปุ่น
อันนี้ปลา ปลาสด ปลาสด เดี๋ยวค่อยไปซื้อ ยี่นี่ ใส่หมาก หมากหมาก
แล้วเหมือนซื้อว่า
หมาก หมาก อันนี้ห่อหมก หมกปลาซิว หมกปลาซิวแท้
หน่วยซิลจ้า
หน่อยสิหน่อยสิ อันนี้เพื่อนขนมยังครับเนี่ย อืม มันทิพย์มันทิพย์ อันนี้ชูชิ ชูชิ ห้าบาทสิบแถมหนึ่ง
ชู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 
ไป คนเยอะมาก
ซื้อมาเนี่ย
เงาะ
ตันค่ะ ตันคือคนทำ
มะม่วง ไป
ทิ้งสิ
วัน วันนี้พ่อค้าแม่ค้าบอกว่าคึกคักเป็นพิเศษนะทุกคน อ่า พิกัดตลาดนัดคลองถมนี่นะครับผมอยู่ที่บ้านทางพาดนะครับผมอยู่ น่าจะขึ้นอำเภอคูเมืองหรือเปล่า คูเมืองพุทธสงฆ์นะ เอ้ย อำเภอคูเมือง จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ของกินของขายเยอะมากนะครับ
ซื้อพวก
เยอะจริง มีกับข้าวอีสานบ้านเฮานั่นนะ ลาบไก่ ลาบหมู น้ำพริกนะครับ
อย่าเหยียบ
อะไร
พี่จะพี่จะบอกว่าห่วงรองเท้าห้ามเหยียบรองเท้า
ไก่ทอด เหรอ อันนี้ก็หมูเหมือนกัน
เค้กกินเค้ก
หมูหมู ไป
ลูกไก่ไงนะ
โอ้ อาจจะเดินเลี้ยวอย่างน้อยได้ป่ะคะ
เรามาลอง
แซลมอน
ไม่เปิด
แซลมอนดอง อันนี้อะไร ปลาเผา
ทุเรียน
นักฆ่า ไม่ทุเรียนก็ขายดี หมอนทองยะลา ยะลา ยะลา
พ่อเร็วๆสิ
หมอนทอง
อะเอ๋
ร้านหมูก็เยอะนะ ไปเร็วๆ เสียงเพลง
แคปญี่ปุ่นแคปญี่ปุ่น
อืม
ญี่ปุ่น
บรรยากาศครับพี่น้อง คึกคัก คึกคักมาก คึกคักมาก
แม่นักเรียนเลย
ไหน
เดี๋ยวเดี๋ยว เหมือนแม่เราเลย
ไหนน้ำอยู่ไหน ไหนตังอยู่ไหนเอาตังพี่กินอ่ะซื้อเอาซื้อ
ซื้อน้ำซื้อน้ำซื้อน้ำ
เอาอะไรอ่ะ
ซื้อชื่อนะ
ขอซื้อหน่อย
เอาแล้วทำไมเดี๋ยวพ่อเอามันทำไมมันหมุนแบบนี้อ่ะลูก
ไม่รู้ เอาแก้วนะแก้วใหญ่
แก้วน้อย
ตอนเล็กตอนเล็กโทรศัพท์อ่ะ
ใส่ไข่ไข่มุกปะก็ถือไว้สิครับคุณก็เอา
ใส่ เก้า
ตังใส่ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวแม่ค้าเอาให้ค่อยจ่ายเขา
เชื่อ
อ๋อเป็นบุฟเฟ่ต์ป่ะครับเนี่ยอ๋อตักเองถือตักดีๆอย่าให้ของไอ้แม่ค้าหกนะ
หกปาก
ปรับห้าสิบเท่าเลยนะหกอ่ะแก้วละจักบาทครับ
ยี่สิบห้า
อ๋อยี่สิบห้าบาทตักเลยครับเด็กๆชอบนะแบบเนี้ยแต่พ่อไม่ชอบนะเด็กๆชอบ
แล้ว
เพราะว่าเสียตังค์ไง
นั่นไง
ตักดีๆนะอย่าให้ของแม่ค้าหกนะ
หนูไม่เอาไข่มุกดำ
ไม่เอาก็ไม่ต้องเอาอ๋อเป็นบุฟเฟ่ต์นะครับก็จะมีโกโก้ชาไทย
พอแล้ว
เอา
ชาไต้หวันชาเขียวองุ่น
ฮะ
สตรอเบอรี่แล้วก็ฮารู
ชาน้ำ
เอาเนี่ย
บาย
เอาอันนี้
ได้ยังเอาไม่ได้ตังค์ให้
โก้เอาโกโก้ไม่เอา
เอาไหน
พอแล้ว
เอาอีกอย่างหนึ่งเอาอะไร
อันนี้เอาโกโก้โอโอโก้ใช่โอโอโก้ไม่โทโก้โกโก้
โกโก้ใช่ไหม อันนี้เอา ถือไว้ถือของพี่ไว้
นึกว่าถึง
มากับเด็กหน่อยสองคนนี่ต้องเตรียมเงินมาหลายๆครับ
อย่าลืมซื้อเค้กญี่ปุ่น
ยังไม่หมดอีกเลยเนี่ยยังไม่ครบอีกเหรอ
สองแก้วกี่บาท
ห้าสิบครับ
ห้าสิบนับคุณนับเลขไม่ได้เหรอ
แต่ผมลืมน่ะ
ฮะ
ทำไม
ไป
ยังไม่ได้เลย
นั่นเหรออืมถือเอาดีๆเงาะโลโลละห้าสิบบาทอืม มาเอาถือเอากินถือให้พ่อหน่อยพ่อจะเลือกไอ้นี่
เยลลี่ไหมคะ
เยลลี่โอ้น่ากินไหม
เยลลี่ซื้อสิบแถมหนึ่งค่ะ
สิบแถมหนึ่งเยลลี่
พ่ออย่าลืมซื้อเค้กญี่ปุ่นนะ
โอ้ งานนี้เป็นเห็ด
พ่อพ่ออย่าลืมซื้อเค้กญี่ปุ่น
อืม
พ่อพ่ออย่าลืมซื้อเค้กญี่ปุ่น
เดี๋ยวพี่มาพี่มาพี่
เต็มเลย
มึงสิว่าเอากูมึงสิยาก
กุ้งมันเนี่ย
ของดีใหญ่ๆนะครับ
ได้ดีโอ้ตัวนี้ใหญ่แท้วะอันนี้เท่าไหร่ครับเนี่ยร้อยห้า
ต้องหาครับ
อ๋อตัวใหญ่ครับ
ใหญ่ครับใหญ่
ใสๆได้ป่ะครับ
เดี๋ยวนะครับ ครับไปแล้ว จมประตูแล้ว
กุ้งมันครับ
ก็จะเอาเสื้อผ้าจะ
เอาอย่างอีกเอาโลนึงครับแถมเลยนะครับได้แล้วโลนึงครับ
ที่คีบก็มีค่ะเนี่ย
อ้าวมันสู้มือไม่ได้หรอก
มือดีกว่า
แมนครับมือสู้มือไม่ได้เป็ดอื้อหือ บรรยากาศเยอะมากครับทุกคน เอาครับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อนทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์ครับผมกด Subscribe ด้วยนะครับผมในช่อง YouTube บ่าวนิพลพากินพาเที่ยวแล้วก็ในแฟนเพจ Facebook นะครับ เราเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับผมสวัสดีครับ